สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมมีเว็บซื้อ ID rare ๆมาแนะนำนะครับผม และก็มีแฟนเพจซื้อขาย ID มาแนะนำด้วยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่เลยนะครับผมสำหรับราชดงช็อปเรนเจอร์นะครับมี ID เน้น collabo ขายเต็มไปหมดเลยนะครับมันเลือกซื้อกันได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่หากลุ่มซื้อขายแลกเปลี่ยนนี่เลยนะครับไลน์เรนเจอร์ชมรมดองตัวป้ายเหลืองซื้อขายแลกเปลี่ยนไทยแลนด์มาเข้ากันเยอะๆนะครับ โอเค <coughs> สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับอยู่กันในช่อง NuenG GTC นะครับก็เพิ่งตื่นเลยขอไป เพิ่งตื่นอีกแล้วนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ จะมาตามล่านะครับ อันเบโดกับไอกันนะครับวันนี้รีลีกนะครับวันเสาร์นะครับผมไม่รู้เหมือนกันนะว่ารีกี่โมงนะครับก็เดี๋ยวมาตามล่ากันโอ้ ID นี้ยังไม่ได้เลยนะกับ ID เก่าผมนะที่กลับมาเล่นโอ้ NFT ก็ไม่ออกเลยนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวไปรับ PVP กันนะครับว่าจะจบแรงอะไรเนาะ ได้กิวรูบี้นะครับ มา โอเคนะครับผมก็จบไป Master 3นะครับได้มา180 ruby โอเคนะครับมี600 ruby นะครับเดี๋ยว ผมมีตั๋วไหมเดี๋ยวไปเปิดหากันนะครับโอเคเดี๋ยวขอดูนะครับมีตั๋วหรือเปล่านะ อยากให้มานะอยากให้มาอยากให้มานะครับจะได้ปั้น Ranger มันเก่งนะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวผมไปรับจากพาร์ทกันดีกว่านะพาร์ทอีกประมาณ10ใบอ่ะ11ใบนะครับเดี๋ยวขอเคลียร์ภารกิจแป๊บหนึ่งเนาะระหว่างเคลียร์ไปก็คุยไปแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคนะครับอันนี้ผมก็ผลิตไว้จะทำไอตัว collabo P100นะครับตอนนี้ผมเก็บได้100ตัวแล้วนะก็ลองอัปเดตกันได้ว่าเก็บกันได้กี่ตัวแล้วผมเก็บได้100ตัวเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะ โอเคขอย่อยแป๊บนึงนะขอเคลียร์ภารกิจหน่อยนะ โอเค เราต้องการเวล19นะครับเผื่อบางทีแบบ10ใบอาจจะออกอะไรอย่างงี้นะ10ใบออกอะไรเงี้ย มันพลาดไม่ได้นะ10ใบออกมานะครับผมนี่ อ่ะอันนี้เราก็ทำแบบรวดเร็วเนาะ ถ้าอยากทำแบบช้าๆก็ต้องไปฟาร์มเอานะครับฟาร์มอะไรเอา ปึ๊บ อ่ะ PVP นะครับนี่ PVP ก็เอาจริงๆก็ จะเล่นแพ้ก็ได้หรือจะไปสู้กับเพื่อนก็ได้นะครับแต่ผมเรียกเล่นแพ้แล้วกันเดี๋ยวค่อยไปไต่ใหม่นะครับ ค่อยไปไต่ใหม่กันแล้วกันนะครับหรือเล่นเล่นไปเลยก็ได้นะครับ หรือว่าเล่นไปเลยไม่ต้องไปออกหรอกนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่เฮ้ยตั๋วหมด ruby หมดนะครับก็เดี๋ยวรอกิจกรรมนะมันจะเป็นกิจกรรม login ช่วงสงกรานต์นะครับ15ใบนะครับแล้วก็จะเป็นกิจกรรมแจกตั๋ว20ใบเนี่ยน่าจะวันที่9กับวันที่10 2วันนะไอกิจกรรมแชร์รวมอะตรงนั้นอีก20ใบนะครับถ้าใครที่แบบเฮ้ยรู้สึกว่าไม่มี ruby ไม่มีตั๋วนะครับก็ไปจัดกันได้นะครับแต่ก็ถ้าใครแบบ อยากจะแบบเฮ้ยไปรอเปิดทีเดียวก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวตู้อ่ะมันจะหมดนะครับตู้คู่เทพมันเหลืออีกวันหนึ่งนะครับผมก็กะว่าถ้าไม่ได้เดี๋ยวจะเก็บตั๋วตรงนั้นเนี่ยไปรอตู้คู่เทพมาใหม่แล้วค่อยเปิดอีกรอบหนึ่งน่าจะยังไม่รีบเปิดนะ อ่ะโอเคนะครับผมก็ใครสนใจนะครับ ซื้อ ID นะครับพร้อมเล่นนะครับแนะนำเลยนะครับผม Taro Ranger นะครับจะฝากขายก็ได้จะซื้อก็ได้ลองทักไปสอบถามนะ ID ต้องการตัวอะไรแบบไหนไปสอบถามได้เลย Taro Ranger นะครับเผื่อมี ID ที่คุณต้องการนะถ้าคำแนะนำจากผมเนี่ยซื้อ ID ที่มันพร้อมเล่นไปเลยนะครับเอาแบบเอา rank ประมาณเพชร2หรือว่าเพชร1แบบเนี้ยมันจะแบบเป็น ID ที่แบบเฮ้ยมันเล่นได้เลยนะครับราคาเจ็บหน่อยแต่แลกกับเราไม่ต้องมาเติมเยอะแบบนี้ผมเติมเยอะมากนะอย่าง ID เนี่ยผมซื้อมาพันต้นๆมันอยู่ rank ค่อนข้างน้อยเนาะผมก็มาเติมปั้นเองจนแบบก็หมดไปเยอะผมเลยอยากจะแบบให้แนะนำใครจะซื้อ ID เนี่ย ก็ไปซื้อที่มันพร้อมเล่นเลยนะครับจะได้ไม่ต้องเติมเยอะให้มีเกียร์หน่อยนะครับมี Ranger meta หน่อยนะครับ Ranger meta สำหรับผมก็คือ Ranger ที่แบบใช้งานได้จริงนะครับเอาไปไต่ PVP รับ ruby ได้แบบนี้นะครับมันจะได้ทำให้เราแบบ หา ruby ได้เพราะว่าช่วงนี้ ruby แพงนะครับก็ประหยัดได้ก็ประหยัดเนาะ ruby แพงจริงนะครับอ่ะ เคลียร์ไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับอยากได้คู่เทพอยู่เหมือนกันนะมันจะได้หรือเปล่า คือคลิปเนี่ย มันต้องได้แล้วนะครับจริงๆมันต้องได้แล้วเราเปิดต้อง600 ruby นะครับ อ่ะเคลียร์ภารกิจไม่แน่นะ10ใบอาจจะออกมาผมต้องการแค่ตัวเดียวนะจะอันเบโดก็ได้หรือว่าจะเป็นท่านไอก็ได้นะครับขอแค่ตัวเดียวแต่อยากได้สุดคืออันเบโดนะครับต้องการมากเลยอยากได้ตัวยืนอีกสักหนึ่งตัวในทีมนะเพราะว่า damage ผมพอใจละกับทีมเนาะอยากได้ตัวยืนอีกเอเลนไม่พอนะครับเอามาคู่กับอันเบโดดีกว่าโดดเป็นจิงโจ้ไปเลยนะฮะเอามา นี่นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ อ่ะอมตะนะครับ อ่ะโอเคนะครับเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับได้อีก10ใบนะอ่ะเดี๋ยวมาเปิดกันนะครับผมก็ไม่มีสูตรนะเราก็เปิดตามปกติบางคนก็แบบมียกเลิกสูตรยกเลิกสูตรเข้าเกมนะครับเปลี่ยนภาษาอะไรอย่างงี้นะครับผมไม่มีนะผม ใส่ที่ดวงเลยนะครับเดี๋ยวขอดูก่อนว่าผมเปิดกล่องการันตีไปกี่รอบละนะครับถ้าไม่ได้ก็น่าจะต้องเติมเปิดเนาะเพราะว่าเราก็อยากได้อะสักตัวหนึ่งนะครับ Ranger มันมีแล้วมันช่วยทีมได้เยอะอย่างผมเปิดไป2รอบนะครับเอาอาจจะเอาสักกล่อง1การันตีนะทำไม่ได้นะครับผมมาเดี๋ยวมาเปิดกันนะครับ นี่นะตู้คู่เทพมันเหลือประมาณ1วันนะครับเดี๋ยวจะหมดนะครับหมดวันที่11เฮ้ยหมด11หรอ ถ้าหมด11เนี่ย ทัน20ใบนะตั๋ว ทันตั๋ว20ใบอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะไป ลุยนะครับมา ออกมานะครับ ออกมานะครับออกมาต้องการนะครับ มา โอ้โหโหนี่เล่นน้ำนะครับ เนี่ยผม โอ้โหมันเกลือเกินปะถามจริงขอสักตัวหนึ่งอะอเมโดก็ได้หรือท่านอายก็ได้นะ จริง ตัวเดียวพอนะครับ มา ออกปะ อันเบโดออกนะครับโอ้โห5ใบนะครับ ตบมือเลยนะ เฮ้ย เอาไงวะผมก็อยากลุ้นเกียร์วะเราจะลุ้นเกียร์ไหมอะ600 รูบี้ ผมพอใจแล้วว่าอันเบโดออก5ใบนะครับ หรือว่าเราจะเปิดหาท่านไออีกตัวหนึ่งเดี๋ยวขอดูกบก่อนนะ อันเบโดออกอันนี้ดีใจจริงกันเนี่ย เออว่ะเดี๋ยวก่อนนะครับทุกคน ขอดูกบก่อนนะ กบมี35ตัวนะครับ เอาจริงมันก็เก็บครบได้อยู่นะก็เก็บครบ40ปั้นได้อยู่แต่ผมว่าได้ตัวเดียวก็โอเคแล้วนะผมต้องการอเมโดพอดีอ่ะเราไปเปิดหาเกียร์กันดีกว่ามาเดี๋ยวผมค่อยเอาตั๋วฟรีไปเปิดหาท่านไอต่อแล้วกันเนาะไปลุ้นนะครับ3รอบจะออกไหมนะครับสำหรับชุดนี้ถ้าได้ชุดนี้มาเนี่ยผมจะใส่ให้บากิเลยนะบากิเราจะโหดมากขึ้นเพราะฉะนั้นจงออกเถอะเพียงสาธุมา ออกมานะ3รอบนะครับมาลุ้นกัน มันโอกาสมันยากมากนะชุดไออ่ะ โอ้โห5ดาวล้วนนะฮะ เนี่ยมันโอ้มันยากว่ะจริงๆ โอ้โห เลียวนาดไม่อยากได้อยากได้ท่านอายอ่ะ เสื้อท่านอาย โอ้โหเรียบร้อยนะครับผม โอ้โหอ่ะไม่เป็นไรละก็โอ้โหโอ้โหไว้ก่อน เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวผมได้อันเบโดแล้วอันนี้คือพอใจแล้วผมไม่ต้องการอ่าน2ตัวเนี่ยผมต้องการตัวไหนก็ได้นะครับแต่เปิดตัวได้อันเบโด นะก็คือพอใจอาจใช้คำว่าพอใจนะครับเพราะว่าเรนเจอร์ตัวเนี้ยผมต้องการพอดีนะครับต้องการพอดีนะครับ โหแต่ เลียวนาดออกนะครับเสื้อไม่ออกนะฮะ แอบเซ็งอยู่เหมือนกันเนาะเลียวนาดออกเสื้อไม่ออกนะครับผม มาเดี๋ยวมาดูเรื่องเกียร์หน่อยแล้วกันเนาะดูเรื่องเกียร์หน่อยเดี๋ยวปั้น max ไปเลย เรื่องเกียร์เนี่ยดาวกระจายนี่ใส่แบบนี้ได้เลยนะ ดาวกระจายนะครับเดี๋ยวถอดมาได้เลย อันเมโดเดี๋ยวเราอัพระดับสูงกันมาเลยนะไม่รู้ว่าวัตถุดิบจะพอ hyper หรือเปล่านะ โอเคเรียบร้อยนะครับ ก็จะเล่นง่ายขึ้นแล้วทีมเรานะครับกบยัดไปเลยนะครับตัวเดียวก็ดีใจแล้วเฮ้ยไม่คิดว่าตั๋วจะเปิดออกนะเนี่ย <laughs> ดีใจอยู่เหมือนกันเหรอ เอามาผมต้องการกบที่มันเป็นสายเดียวกันยัดไปก่อนจะได้ไม่ เหลือไว้นะฮะมา วันนี้ที่ผมต้องมาสุ่มวันนี้ไม่ใช่หรอกมันเป็นวันอาทิตย์ <laughs> เป็นวันอาทิตย์นะครับต้องการพอดีนะครับต้องการพอดีมา โอเค20ตรงนี้ 25p เนาะ ก็ครบแม็กพอดี โอเคนะครับนี่25แล้ว เรากบเหลืออยู่ กบเลี้ยวนาน8ดาวเหลือนะ นี่ยัดไป4ตัว5ตัวแม็กโอเค สลับได้หรือเปล่าโอ้โหอัปเกรดขึ้น9ดาวได้นะครับ สลับได้ไหมนะครับเอาสลับไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปสลับแล้วกัน <laughs> โอเคโอ้โหได้มาดีใจนะฮะเรนเจอร์เราจะได้เก่งมากขึ้นอ่ะผมใส่เป็นดาวกระจายเลยโจมตีพลังชีวิตนะครับแบบนี้อันนี้ก็ถ้าอยากได้ลดแร่เยอะแบบผมก็จะใช้เป็นรองเท้าลดแร่ไปเลยนะครับ อาจจะหาแบบลดแร่ 37.8 ไปเลยอะไรเงี้ยนะครับ แต่นี้เราไม่ค่อยมีปะ อันนี้ผมใส่ให้รีวายก็ใช้อยู่ อ่ะหรือจะเล่นแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนลดแร่นะ อาจจะเล่นแบบนี้ก็ได้นะครับเอารองเท้าอันนี้มาใส่ ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ จะเอารองเท้าอันนี้มาใส่นะ ก็จะได้ลดแร่จากอันนี้ไปนะครับ นี่แล้วก็เอา อันนี้นะครับเป็นกระดิ่งนะผมก็จะถอดมันต้องถอดแล้วแหละนะครับเดี๋ยวค่อยไปบริหารกันที่หลังเนาะ ค่อยไปบริหารกันที่หลังก็จะประมาณนี้อ่ะอันนี้คือเซตเกียร์นะเผื่อใครแบบอยากจะใส่เซตเกียร์อันเบโดนะก็แบบนี้ก็ได้นะครับนี่ จะเล่นแบบนี้ก็ได้แต่ผมน่าจะลดไปอีกนะผมน่าจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแทนนะครับอาจจะเปลี่ยนเป็น เขาเรียกรองเท้าลดแร่เนาะเพื่อความ smooth ละกัน นะครับ อ่ะโอเคนะครับผมก็มาเดี๋ยวเรามาเล่นกันหน่อยนะเฮ้ยเนี่ยอันนี้มันโอ้โห5ตัวนะดีใจนะครับได้มานะเดี๋ยวมาเล่นกันหน่อยนะ มาเล่นกันหน่อยมาเล่นกันหน่อยนะครับ ผมขอยัดเลยแล้วกันหามาแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะทีมผมก็จะไต่ง่ายขึ้นแล้วทีนี้นะครับสบายขึ้นแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ไป อมยิ้มนะฮะ ไม่เป็นไรครับกบแดงเราเยอะ <laughs> เฮ้ยแต่เอาจริงๆเนี่ยควรแบบไปรอจุตินะครับควรไปรอเวลาเล่นจุติดีกว่านะครับแต่ถ้าเร่งรีบก็แบบนี้เลยก็ได้เอากบแดงยัดไปเลยนะครับถ้าเราแบบรู้สึกว่าเอ้ยมันเร่งรีบไปนะครับก็แบบนี้ไปเลยแต่ผมแบบดีใจไง <laughs> ตัว10ใบอ่ะเหรอได้อันเวโดมานะครับแล้วเป็นตัวที่ผมต้องการด้วยเพราะว่าผมใช้ทีมในทีมผมอะว่องไวผมเป็นหลักไงผมจะได้ใส่พลังแฝงเอาไปเล่นจริงเลยนะครับ จะได้ใส่พลังแฝงเอาไปเล่นจริงแบบนี้เลยนะครับนี่ อ่ะแบบนี้เลยนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปลองกันใน PVP หน่อยนะครับผมว่ามันจะแจ๋วขนาดไหนนะ ไปลุยนะครับได้อัมเบโดมาแล้วนะครับซัดหมดนะครับมาโดดคู่กับเอเลนเนี่ยแหละ <laughs> ผมก็จะเอานี่นะรีวายนะครับเอารีวายไว้ทีมหนึ่งนะครับแล้วก็ใส่อัมเบโดมาเลยแบบนี้นะครับแล้วก็ อาจจะเอาโอ้โหมันต้องคัดตัวออกแล้ววะ นะครับ เดี๋ยวเอารีวายแทนนี่ไปก่อนนะโอลิเวอร์เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องเกียร์นะครับเอาแบบนี้ไปก่อนนะครับ ไปลุยนะครับเดี๋ยวดูนะ ผมก็จะแบบครบมากขึ้นแล้วนะครับ อ่ะลุย ไป อันนี้ก็จะเป็นเกมเล่นเองอย่างที่ผมบอกนะเกมเล่นเองมันจะเห็นผลกว่านะครับเดี๋ยวมาดูอัมเบโดกับเอเลนกันนะครับเดือนนี้สบายไงเดือนของอัมเบโดเขามีปล่อยตัวไวลดแร่นะครับก็ช่วยเรื่องแร่ได้เยอะอยู่กันนะครับ นี่ โอ้ผมโดนหยุด5วิกระหน่ำเลยวะ โดนหยุด5วิแบบกระหน่ำจัดนะครับผม ไม่เป็นไรนะครับนี่ เกมเล่นเองจะง่ายขึ้นมากเลยนะครับ นี่นะแบบนี้ผมแพ้นะตัวแม็กแบบนี้ผมแพ้บ่อยนะ นี่นะ เอามานะครับผมมาเลย นี่นะเราก็สร้างกองทัพไปเลยนะครับสร้างกองทัพไปเลย โหแต่โดนหยุด5วิเยอะเกินอ่ะดูดิ หยุด5วิแบบเกรียนจัดนะครับ นี่นะครับผม เอามานะครับอ่ะชนะได้แล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับผม โอเคจบนะฮะนี่นะมันเล่นได้ง่ายจริงนะครับมันเล่นได้ง่ายขึ้นมากจริงผมแบบต้องการจริงๆแบบนี้เลยทีมที่ผมต้องการเล่นคือเนี่ยแหละเอาอันเบโดมาแทนรีวายแล้วก็เล่นทีมนี้ไปเลยนะครับนี่นะไปซัดเลยนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะต้องไปรีหาออฟหน่อยนะครับเพราะว่า อยากได้ปล่อยตัวไวกว่านี้นะครับมันปล่อยตัวช้าไปหน่อย สำหรับผมนะถ้าเทียบกับเอเลนรีวายเนาะเอเลนกับไอ้นั่นอะบากิผมแบบทำ9ดาวแม็กอะเนาะมันก็ปล่อยตัวไวอยู่แล้วนะครับ เอามานะครับผมนี่ก็จะมากระโดดแข่งกันนะครับ <laughs> กระโดดแข่งกันเฮ้ยผมจะป้อมหายปะเนี่ย ไม่ได้นะต้องดูป้อมหน่อยนะครับอุ้ยตีแรงเกินนะโหล ต้องพัดนะครับไม่ไหวอ่ะ เรียบร้อยชนะนะครับก็จะมีตัวยืนมากขึ้นนะครับจะมีตัวยืนมากขึ้นและยืนทั้งอันเบโดทั้งเอเลนนะครับนี่นะโอ้โหไต่สบายเลยนี่ผมเล่นได้เลยนะ อ่ะโอเคนะครับผมเอาประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะโอ้ยวันนี้ดีใจนะ <laughs> ดีใจเกียร์ไม่ออกไม่เป็นไรนะครับเกียร์มันออกยากแหละแต่กำลังดีใจกับอันเบโดอยู่เดี๋ยวค่อยไปหาเรื่องจัดทีมอะไรมาเล่นกันเอาโอเคคลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่จบนะครับไปเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีนะครับ